สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านคือเก่าครับ พบพ้อกับผมคือเก่าครับ มื้อนี้ต้นนกเขาใหญ่นครพนมครับ มื้อนี้ก็ออกมาตามหาคือเก่านะครับ ว่างครับ หลังจากฝนตก ฝนตกนะครับ ว่างออกมาตามหานกป่าตัวดีตัวคักนะครับ คารมตัวพอฟัง ตัวหายากๆ นกมงคล นกดีๆ นะครับ ออกมาหาลองเบิ่ง ก็มาเบิ่งว่ามันสิมีบ่มื้อนี้ สิมีสิเจอบ่นะครับ นี่ครับ น้ำห้วยน้ำหนองคือเก่าครับ หากินเลาะแคมห้วยครับ นกดีๆ มันก็ตามหมายที่เห็นไว้มันก็อยากเบิดแล้วนะครับ <coughs> ก็ต้องหาใหม่ครับ หาเบิ่งใหม่ หาเลาะไปเรื่อยๆ นะครับ ครับ นี่ครับ มากับออดีครับ มากับออดีคือเก่านะครับ ก็มีหลายท่านเพิ่นก็ถามนะครับ โทรมาถามนะครับ เพิ่นอยากได้ว่าซั่นนะครับ เพิ่นมักนกต่อกิ่งนะครับ หลายคน สามสี่ห้าคนอยู่นะครับ โทรมาถาม ถามว่าแบ่งบ่ ผมก็สิเว้าในคลิปนี้เลยนะครับ ว่าผมแบ่งทุกโตนะครับ นกผม ถ้าสู้ราคาถึงนะครับ สำหรับตัวนี้แพงบ่ ก็แพงพอสมควรนะครับ ลางคนก็ถาม CCI ไปไสครับ CCI ผมขายไปแล้วนะครับ CCI ผมขายไปแล้ว ราคาค่าโตก็พอสมควรนะครับ พอสมควร ก็สูงกว่าที่ลงไว้อีกครับ CCI สูงกว่าที่ผมลงไว้ตอนนั้นนะ 17,000 นะครับ แต่ว่าผมเล่นมาเรื่อยๆ แล้วมันเก่งไปเรื่อยนะครับ มันก็ต้องขยับนะครับ ราคามัน ตัวนี้ก็คือกันครับ ตัวนี้ก็คือกัน เล่นไปเรื่อย มันเก่งไปเรื่อยครับ ราคามันก็เพิ่มขึ้นนะครับ นก เอ้า เดี๋ยวผมหาหม่องใส่ก่อนครับ บ่เว้าหลาย เดี๋ยวมาเบิ่งการเล่นกันครับ บ่รู้ว่าสิใส่ดินหรือใส่กิ่งนะครับ เดี๋ยวหาเบิ่งครับ ก็บ่ทันจวดปานใดครับ แต่ก็นกฝึกนะครับ เพิ่งได้เฉลย 14 15 ตัว เอ้า เดี๋ยวหาหม่องใส่ก่อนครับ นี่ละนี่ แถวนี้ละ เดี๋ยวมาเบิ่งครับ ฝากติดตามครับผม มาลุ้นมาชมกันครับ